จะต้องกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันที่เราจะต้องอำลาจากทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะต้องอำลาลูกๆครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือแม้กระทั่งศัตรูของเราทุกสิ่งที่เราเคยหลงละเลงเคยลืมหน้าที่ของเรา มันจะต้องปรากฏขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในวันนั้น วันแห่งการชี้ขาด ด้วยความยุติธรรมเที่ยงธรรมเป็นที่สุด ท่านพี่น้อง ผู้ได้รับฮิดายะห์ ได้รับความเมตตาปราณี อยู่ในความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เคารพรักทุกท่าน ไม่มีอะไร ที่จะงดงาม และมีความประเสริฐเลอเลิศ มากไปกว่าการที่คนคนหนึ่ง ได้มีเวลาในการฉุกคิด หวนกลับไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยการเตาบะห์ สารภาพผิด กลับเนื้อกลับตัวในสิ่งที่ตนเองเคยล่วงละเมิดทำผิดพลาด ในบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮักกุลลอฮ์หรือว่าฮักกุลอาดัม และเขามีโอกาสได้ฉุกคิดถึงการกระทำที่เคยได้ล่วงเกิน ล่วงละเมิดทั้งฮักกุลอาดัมไปทุจริตซอเลม ให้กับไปทำร้ายคนอื่น โดยที่เขาไม่ได้ยึดหลักการของศาสนาอิสลามเป็นที่ตั้งเลย หลักการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงวางบัญญัติเอาไว้ ก่อนที่มันจะสายเกินไป โดยที่ทั้งเราและทั้งเขา ยังไม่ได้เคยไปขอมาอัฟขออภัยกัน ในสิ่งที่ตนเองนั้นเคยไปล่วงละเมิดไม่ว่าทั้งกายวาจาใจหรือแม้กระทั่งตำแหน่งหน้าที่ของเราที่ไปทำร้ายคนอื่นเขาก็ตาม ก่อนที่ความตาย จะมาถึงชีวิตของเราทั้งคู่ ในวันสอบสวน อันเที่ยงธรรมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อหน้าเบื้องพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันนั้นเอง